สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับลิมอีกครั้งนะคะ กับร้านรองเท้าเจริญสุข เช่นเคย วันนี้ก็มีความรู้มาให้เพื่อนๆ เป็นในนั้นไปชมกันเลย เพื่อนๆเคยไปลองรองเท้าแล้วประสบปัญหาแบบว่าลองคู่ไหนเนี่ย มันก็คับไปหมดไหม ไม่ว่าจะคู่เล็กคู่ใหญ่เนี่ย จนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันลองเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีเนี่ยมันบีบไปหมดทุกคู่เลย ความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า รองเท้าคู่ที่เราลองเบอร์นั้นนะมันใหญ่กว่าเท้าเราแล้วก็ได้นะคะมันไม่ได้แน่น มีลูกค้ามาหลายคนเลยค่ะที่มาที่ร้านแล้วเขาบอกกับหลิมว่า โอ้ยไปลองรองเท้าที่ไหนเนี่ยมันก็บีบไปหมด ใส่คู่ไหนก็ไม่ได้ หลิมก็เลยลองถามปัญหาเขาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ที่บอกว่าใส่แล้วมันแน่นไปหมดเจ็บไปหมดคู่ไหนก็ใส่ไม่ได้เงี้ยเขาก็บอกว่า ก็ไม่รู้อ่ะมันเจ็บอ่ะเวลาใส่ลงไปแล้วนิ้วเท้าอ่ะ นิ้วเท้าอ่ะมันเจ็บไปหมดเลยเนี่ย ทุกนิ้วเลยแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็บีบด้วย หลิมก็ถามเขากลับไปว่า แล้วอาการที่บอกเนี่ยเจ็บข้างหน้าหมดแล้วข้างหลังเนี่ยตรงส้นเนี่ยเวลาใส่เนี่ย มันขยับขึ้นลงอย่างนี้ด้วยไหม ลูกค้าก็บอกว่า ใช่มันขยับด้วยนะ มันทั้งบีบข้างหน้าด้วยแล้วขยับตรงส้นด้วยเนี่ย เล็กไปก็เจ็บใหญ่ พอใหญ่ขึ้นมาก็เนี่ยดูดิมันก็ยังยังไม่พอมันยังใหญ่ไม่พอเนี่ยก็ยังมาเจ็บตรงหน้าเท้าอีก เดี๋ยวก็โอ้บางอ้อเลยค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากว่า พอเบอร์รองเท้าที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะเท้าของเราเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้า นิ้วทุกส่วนเนี่ยมันก็จะชนไปหมดเลย ข้างๆก็ชนไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่า มันแทนที่ถ้าเกิดว่าเราใส่พอดีใช่ไหมมันก็จะโดนล็อกไว้อยู่ตรงนี้นิ้วมันก็ต้องเป็นอิสระ แต่พอมันหลวมปุ๊บมันก็พุ่งชนข้างหน้ามันก็ขยับมันก็มีช่องช่องช่องกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยหลิมก็เลยบอกว่าถ้าลักษณะนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราควรเพิ่มเบอร์ไปเรื่อยๆนะ แต่เราแต่ว่าเท้าเราอ่ะ มันจะอยู่ระหว่างเบอร์ที่เรารู้สึกว่ามันแน่นแล้วข้างหลังไม่ขยับ กับอีกเบอร์หนึ่งที่ นิ้วเท้าพุ่งไปชนข้างหน้าทั้งหมดแล้วก็ขยับส้น สรุปให้เลยละกันนะคะว่าถ้าเราไปลองรองเท้าแล้วเนี่ยมันมีอาการ แน่น แต่ว่า มันมีการขับส้นอย่างนี้ ขยับส้นขยับส้นอย่างนี้ คืออาการของใส่รองเท้าหลวมเกิน แต่ถ้าเกิดว่า เราใส่แล้วมันมีอาการเจ็บ เจ็บที่ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ขยับส้นเนี่ยมันไม่ขยับเนี่ยอันนี้คืออาการแน่นเกินค่ะ ก็ไปสังเกตกันดูนะคะยังไงถ้า ยังรู้สึกสงสัย หรือว่ามีคำถามอะไรก็ ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลย แล้วหลินจะตอบให้อีกทีนะคะ ส่วนวิธีแก้ปัญหารองเท้าหลวม หรือรองเท้าแน่น ชมกันคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ยังไงติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพจหลินไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ที่หลินจะนำเสนอให้ค่ะ